เบื้องหลังโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมที่แข็งแกร่งและทันสมัย คือข้าราชการที่เปี่ยมด้วยความตั้งใจในการปฏิบัติงาน และความไว้วางใจจากประชาชนทุกคน โดยยึดมาตรฐานจริยธรรม เจ็ด ประการในการทำงานให้สำเร็จ
ยึดมั่นในสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ซื่อสัตย์สุจริต
กล้าตัดสินใจยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
คิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ส่วนตน
มุ่งมั่นผลสัมฤทธิ์ ประสิทธิภาพ และคุณภาพของงาน
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติ
ดำรงตนเป็นแบบอย่างด้วยการเป็นข้าราชการที่ดี
จริยธรรมนำทางสร้างความเชื่อมั่น
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง